ลิซ่าบุกจีนคราวนี้ค่ะทำเอาแม่แม่ใจสั่น คนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่งได้ทุกลุคทุกสไตล์จริงๆค่ะ จะหล่อเท่จะเซ็กซี่นะคะ จะสวยหวานลิซ่าค่ะ เธอก็ได้หมดเลยนะคะ ว่าแต่ว่านะแฟนคลับวงอื่นค่ะ เขาแย่งกันกด pre อัลบั้มกันรัวๆใช่ไหมแต่ว่าแฟนคลับดอมนี้นะคะ ก็ต้องกด pre นิตยสารให้ไวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ยเล่มนี้ค่ะจะทันเขาไหมคะเนี่ยลิซ่าค่ะไปขึ้นปก Marie Claire ของจีนนะคะ ก็เป็นฉบับเดือนสิงหาคมค่ะ ที่คาดว่ายอดขายต้องถล่มทลายแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าขนาดว่า Elle เกาหลีนะคะ เล่มก่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะก็โซเอาไปแล้วด้วยนะคะแหมส่วนเล่มนี้ค่ะ ใครอยากได้นะก็ต้องรีบไปแย่งกับแม่จีนเขาให้ทันกันนะคะ ก็คราวนี้ค่ะลิซ่าค่ะ เธอมากับ Celine นะคะ ลูกสาวสายฝอค่ะ น่ารักนะ แล้วก็แม่ค้าค่ะก็ขายเก่งมากๆค่ะ พอคลิปได้ลงปุ๊บค่ะ กระเป๋า Celine ใบนี้นะคะ ก็โซเอาปั๊บกันไปเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม อย่างว่าค่ะสวยถูกใจทุกลุคจริงๆนะคะ เสื้อคลุมนี้ก็แจ่มค่ะต้นลิศเนี่ยหุ่นอย่างกับนางแบบมากๆเลยนะคะ ใส่อะไรค่ะก็เข้าหมดนะคะ เห็นแล้วเนี่ยใจละลายกันเลยทีเดียว ซึ่งก็เห็นแม่จีนนะคะเขาบอกว่าให้ตั้งตารอ Vogue China อีกฉบับหนึ่งด้วยนะคะลิซ่าค่ะน่าจะได้ไปขึ้นปกนะคะ ของ Vogue China ด้วย เห็นเขาลือๆกันค่ะ เรียกว่านะคะแม่จีนค่ะเขาก็คึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ดีใจค่ะที่เห็นน้องลิซ่าเนาะกลับมาโปรโมทในจีนอีกครั้งนะคะ ส่วนนะคะอันนี้ค่ะตัดมาเนาะที่ภาพภาพนี้นะคะ ก็เป็นภาพของคุณยูจินค่ะ ที่เป็น Visual Director ของ วาย จี นะคะ ที่ไปทำงานกับลิซ่าค่ะ ก็มีการมาเผยภาพเบื้องหลังตอนที่ไป Celine ที่ปารีสด้วยกันนะคะลิซ่าก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ กับเพื่อนร่วมงานของเธอนั่นเองอ่ะแอดก็เอาภาพสวยๆของเธอมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า